มาทำไมคะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เมื่อเช้านี้เนี่ยพี่ได้ยินเรื่องอะไรบางอย่างเพราะว่า มันไร้สาระที่สุดเลย
จะคิดว่าฉันแต่งเรื่องก็ไม่เป็นไร เพราะมันจบแล้วค่ะ เพราะเรื่องที่ฉันพูดมามันไม่ไร้สาระ
คนไหนที่เป็นคนเริ่มเรื่อง คนนั้นก็ต้องเป็นคนจบมันเอง อย่าเดาสุ่มแล้วเล่ามั่ว ถ้าอยากรู้ก็จงฟัง หลังจากที่เธอแต่งงาน วิเรนดาพยายามควบคุมตัวเองอยู่สี่เดือน แต่ก็ทำไม่ได้ เธอก็หยุดเขาไม่ได้ พี่ไม่ได้ขอร้องเขา แต่ว่าเขาเดินเข้ามาหาพี่เองนะ เธอจำได้ไหม วันที่เธอไปกับพี่อโศกนะ แล้วก็ค้างอยู่ที่พักวารา วิเรนดานอนอยู่ในห้องของเขา แล้วประตูก็ล็อกจากข้างใน วันนั้นเธอเองก็เข้าห้องไม่ได้ ก็เลยไปนอนที่ห้องของพี่แทน แล้วหลังจากนั้น วิเรนดาก็ไปที่ห้องพี่ เขาไม่ได้มาหาเธอ แต่มาหาพี่
นั่นมันเรื่องเก่าค่ะ
ใช่ แต่เธอยังรู้ไม่หมด เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิด อย่าคิดมั่วๆนี่ชันนี่ พี่ไม่สนว่าเธอคิดอะไร แต่สิ่งที่พี่รู้ คงดีกว่าถ้าเธอไม่หนีความจริง ว่าเรื่องที่รู้มา มันยังมีอีกแง่มุมหนึ่ง แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดด้วย
ยังไงฉันก็รู้ความจริงทั้งหมดค่ะ แล้วฉันก็ไม่มีวันเชื่อ แล้วก็ไม่มีวันยอมรับ ฉันเชื่อวิเรนดาเท่านั้น ฉันไม่เชื่อพี่หรอก
ว้าว เธอยังกล้าที่จะเชื่อเขา คนที่โกหกเธอมาตลอด อย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ เพราะฉันเรียนรู้ที่จะเชื่อตัวเอง
บางครั้งเชื่อมากไปก็ไม่ดีนะ จะมีปัญหาเอาได้ ชูรักจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบนาที